สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Dead Trigger 2 part ที่ 5 กันแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาเคลียร์ หลังจาก part ที่ 4 ที่โง่เง่าจากด่านฮอกันมานะครับ ที่เหนื่อยล้ากับด่านฮอ กันมานะฮะ ก็ ไปดูเลย ดีกว่า ไป โอเค ไปได้ไปได้ไปได้ พร้อมพร้อมพร้อม ปวดเยี่ยวอีกแล้ว ปึ้ง เฮ้ย โอเค หวังว่ามันจะจบแค่10 part นะ หวังนะหวังหวัง โอเค ขออยู่บนหอ
All right, let's roll.
เฮ้ยเหี้ย เหี้ยกระสุนจะหมด เฮ้ย ป่ะ เฮ้ยหันหน้าจอไม่ได้ หันหน้าจอดิเฮ้ย เหี้ย80 กิโล จริง หันดิเฮ้ยหัน เออ หันอย่างนี้แหละหันอย่างนี้แหละ โอ้โห กล้ามากพวกมึง
Lock and load. Thanks. I'll take that. Great.
โอเคตั้งสมาธิและหยุดคุยสักแป๊บ พอแม็กกูจะหมดไอสัตว์ สองนัดสุดท้าย โอเค โอเคโอเคโอเค ผีอ้วนแม่งน่ากลัวว่ะสัตว์ อ๋อผ่านสักที ชิบหาย เฮียแทบตายไอสัตว์ โอ้ยกูเกือบตาย เกือบตาย โอ้ย11 บาท โอ้โห เกมหาอะไรวะเนี่ย น่าเล่นวะ โฆษณา ไม่มีตังค์ โอเค
Yes.
แบก
Oh, <laughs> hello.
โอ้ เฮลโล สวัสดี แพงแพง
All right.
ดูปืนกันโอ้โห50 เหรียญ ให้ตายเถอะแม่เจ้า มึงโหลดอะไรอีกวะ กูชนะแล้วไง เก็บเหรียญ แทงกุดน้ำมัน DLC นะพวกเนี้ย อย่าสน อย่าสน หนึ่งไปดูตรงนี้กันเก็บเหรียญก่อน52 นาทีนะ DLC อีกแล้ว โอ้ย เอาให้กูมานั่งรอก่อน เกมนี้แม่งโปรได้วะก็โปรได้นะ ก็ เจ๋ง โอเคกลับไปที่บ้านก่อนแล้วกัน ดูหนังก่อนดูหนังอ่ะโอ้ยโอ้ยแข่งไปแล้วครับตอนนี้นะสี โอ้โห กูไม่ดาวน์โหลด <laughs> โฆษณามันขึ้นไปอย่างนั้นแหละ เราได้ตังค์1 เหรียญนี่ ลุ้นสักหน่อย โอ้เซ็ง
All right. Oh, <laughs> hello. Okay.
Yes.
Yes ช็อป หุ่นยนต์มาอีกแล้ว โอ้ ตายตาย เย้สวมเกราะแล้วนี่ไง เพิ่ม1 บาท โอเค เล่นไม่ได้แล้ว เล่นไม่ได้แล้ว เพเลย เล่น DLC ก็ได้ ทำภารกิจสำคัญก่อน คันหูเลยเนี่ย อ้าว
Ready for action.
วันนี้คือแจ็คชั่น โอ้ยค้างค้าง แบ็ค แบ็คไอ้สัตว์ แบ็คไอ้เหี้ยแม่งค้าง ยิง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  ยิงยิง ตอนนี้ได้อยู่นะครับ ได้อยู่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  Golden Hell อีก6ตัวอีก6ตัว อีกห้าอีกห้าอีกห้า อีกสามอีกสัตว์อีกสามอีกสาม อีกหนึ่งแล้วเว้ย ไอ้สัตว์แถมอีกตัวเฮีย พาเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า